แท้ที่จริงแล้วประตูสีแดงนั้นน่ะไม่ใช่ทางออก แต่มันเป็นทางที่พาฉันไปยังที่ที่ลึกกว่าเดิม ถึงแม้ว่าสถานที่แห่งนี้จะเต็มไปด้วยความมืดและอันตราย แต่ฉันก็รู้สึกได้เลยว่าจะต้องมีทางออกอยู่แถวนี้แน่นอน ประตูสีแดงอะไรวะพอดีไม่ได้เล่นจบ
ก็มันเป็นทางออก
ก็ฉันเล่นถึงไหมล่ะทำไมรู้สึกกระตุกแปลกๆ เฮ้ย ไอเทมใหม่
อย่าใช้นะ
ขอดู
อย่าใช้
ขอดูแบบโลก โลกอย่างเงี้ยแหละนายไม่ต้องทำฉันหรอก ก็เห็นกดแล้วไม่เห็นติดเลย
เราต้องเจอลุงก่อน
โอ้โอ้ประตูเปิดแบบนี้มันช่างอลังการงานสร้างเหลือเกิน เชี่ยทางเยอะจังวะ ต้องใช้เทคนิคเดิมแล้วสินะ โอ้กุญแจ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 กำลังปรับจออยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมันคืออะไร
ไร้ค่า
เออ แล้วมันจะออกไง ออกไม่ได้ไร้ค่าอย่างนั้นลุงทำไมลุงพูดอย่างนี้ผมเสียใจนะ ปกติก็มองไม่เห็นอยู่แล้ว นี่มองไม่เห็นเข้าไปใหญ่ ข้อควรระวัง เนื่องจากสถานที่แห่งนี้มันมืดมาก จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่พวกมันจะมีความสามารถในการมองเห็นในความมืด อีกอย่างเจ้าพวกนี้คือปลา ดังนั้นมันจึงลำบากกับการเคลื่อนที่ในน้ำ ฮะ มันขัดแย้งกันจังวะ มันเป็นปลา มันต้องว่ายน้ำเป็นสิ ขัดแย้งเหมือนเหมือนกับลุงข้างบ้านผมเลย เฮ้ย
นี่ของดี
ของดี แล้วมันจะ teleport กูไปไหนวะ
อ๋อ
ตาแกบอดมองไม่เห็น
เออเออใช้รูปโลกใช้รูปโลกนายจะได้รู้ถึงความสามารถ
เออคืออะไร
The World ไงล่ะ
โอ้ the world ยังไงล่ะ โอ้ the world
เลือดเหลือสามสิบเลือดเหลือยี่สิบ เลือดเหลือสิบ
ไม่นะสงสัยต้อง the world
ทำไมเราไม่วาร์ปหนีวะใช้เปลืองจัง
ไม่นะ ฉันจนถึงทางตันแล้ว
เลือดเหลือสาม เลือดเหลือสาม
เออ เออ เลิกได้ไหม เอ้า บัก <laughs> เฮ้ย ก็ว่าทำไมได้ยินเสียงเพลง จุ๊ก เอ้ย ไม่ได้แดกกูหรอก Genius เป็นหนึ่งนะขออ่านน้อนตัวใหม่กัน วิญญาณปลาหยุด น้อนไม่สามารถฆ่าคุณได้ แต่น้อนจะใช้สิ่ง จะใช้ของเหลวปริมาณ เอ่อ ปริศนาฉีดพ่นใส่หน้าของคุณ และทัศนวิสัยของคุณจะถูกบดบังเป็นเวลาหนึ่งนะ โอ้โห นาทีครึ่งกูก็ว่าทำไมมันนานจังวะ แต่คุณสามารถล้างมันออกได้ด้วยการโดน เอาหน้าไปจุ่มน้ำผู้ผิด เมื่อน้อนถูกโจมตีหรือโจมตีสำเร็จ ตัวนอนจะหายไป เป็นเวลาห้านาที อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
นี่มันห้องเปล่า
แฮร์รี่นั่นมันต้องเห็นความลับนี่
<laughs>
นี่เราอยู่ในข้อกวอดวันเนี่ย เฮ้ย
นายเข้าไป
แป๊บนึง
นาย ต้องปิดห้อง
เอา
อ้าว
อ้าว ชี่
อ้าวหายไปแล้ว
อะไรกันครับเนี่ย มาอย่างกับผีแล้วก็ไปอย่างกับผี มาทำให้ตกใจเล่นสินะ เฮ้ย เสียงตึกตักอย่างนี้มันอะไรกัน นี่
เราควรจะซ่อน เอ้ามีล็อกเกอร์ไม่ซ่อนนะ
แปะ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 
<laughs> มีล็อกเกอร์ก็ไปซ่อน
ตกใจอยู่ว่าลุงมาไง ถ้าฉันตายหนึ่งรอบฉันจะพอแล้วนะ ฉันเริ่มไม่ไหวกับลุงแล้ว โอ้ยห้องใหญ่ <laughs> อะไรกันเนี่ย เอ้า
ว้าว โอ้นายตั้งใจไม่วาร์ปใช่ไหม
นายก็รู้นี่ เออไม่ไหวแล้วจริงๆอันนี้ ที่ไม่ไหวไม่ใช่ไหวกันอะไรเนี่ยมืดมองไม่เห็น
หรือจะรออีกด่านหนึ่งไงด่านท้ายอะ
โอ้โห แล้วมันเกิดอย่างไกลเลยอ่ะ
ด่านท้ายเหรอ
โอเคด่านสุดท้ายแล้วนะ จริงๆ